ถ้าเราทำวิปัสสนาอยู่กำลังไม่พอจิตพลิกไปเป็นสมถะ วิปัสสนูจะเกิด วิปัสสนูปกิเลสเนี่ยมันเกิดกับคนเดินวิปัสสนาแล้วสมาธิไม่พอ จิตมันเคลื่อนออกจากฐานไป จิตไม่ถึงฐานจิตไม่ตั้งมั่นมันเคลื่อนออกไป เช่นเราเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วเกิดดับนะจิตมันเคลื่อนไปดูพอเคลื่อนไปแล้วความสุขทุกข์ดีชั่วมันดับจิตมันเคลื่อนไปดูเนี่ยไม่เห็นว่าจิตเคลื่อนไปดู มันก็เลยไปว่างอยู่ข้างนอก เราก็คิดว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วตรงนี้ไม่มีกิเลส ไม่มีแน่นอนไปเพ่งอากาศเนี่ยอากาศมันมีกิเลสที่ไหนล่ะกิเลสไม่ได้อยู่ในอากาศนี่ กิเลสอยู่ที่ใจนี่ต่างหากดูเข้ามาไม่ถึงใจแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินปัญญานะ ทางที่ผิดก็ยังมีอีกคือจะเกิดวิปัสสนู ถ้าตอนที่ทำสมถะนะทางที่ผิดก็มี ทางผิดอันหนึ่งก็เกิดนิมิตต่างๆนิมิตเกิดขึ้นเราก็คิดว่านี่ของจริงแยกไม่ออก อีกที่ผิดอีกอันหนึ่งคือทำสมถะอยู่นะคิดว่าทำวิปัสสนาอยู่คิดว่าบรรลุมรรคผลเวลาเกิดอาการทางของสมาธิเช่นจิตรวมวูบหมดความรู้สึกตัว นะเพ่งท้องไปเรื่อยๆนะหรือเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำให้มันเหนื่อย เวลาที่เราเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำให้ทรมานตัวเองสุดขีดเนี่ยจิตมันจะหลบเข้าพักนะโดยการตัดความรับรู้ ถ้าจิตมันตัดตัดความรับรู้เราบอกไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยพ้นจากรูปนามแล้วเป็น บรรลุมรรคผลแล้วไม่ใช่นะเป็นพรหมลูกฟัก เนี่ยถ้าเรา ไม่ประณีต ต้องประณีตนะที่หลวงพ่อสอนพวกเราละเอียดเนี่ยเพื่อพวกเราจะได้ใช้วิธีนี้มาสังเกตตัวเองอย่าเชื่อคนอื่นง่าย เชื่อคนอื่นง่ายก็ตายอย่างเฉียดเนาะช่วยไม่ได้หรอก สังเกตเอากิเลสอะไรยังมีกิเลสอะไรหมดแล้ว นะ ถ้าเป็นโสดาจริงเนี่ยมันจะไม่มีกระทั่งเงา แห่งความเป็นตัวตน พวกเรารู้สึกไหมในนี้มีเราอยู่คนหนึ่ง ใครไม่มีบ้างยกมือสิกล้าหาญหน่อย มีไหม มีองค์ไหนบ้าง <laughs> นะ วิธีนะวิธีที่เราสังเกตสมมติเราภาวนาไป แล้วจิตของเราเกิดอาการแปลกๆเช่นรวมวูบสว่างว่างไปหมดเลยนะ แล้วเราคิดว่าบรรลุขั้นนั้นขั้นนี้ หรือคนมาบอกเราว่าบรรลุขั้นนั้นขั้นนี้ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งคล้อยตาม นะสังเกตเอาอย่ากลัวสูญเสียด้วย บางคนพอใครเขาบอกว่าได้โสดาหรือตัวเองภาวนาเราคิดว่าได้โสดาเนี่ยกลัวสูญเสีย อย่ากลัวของปลอมไม่ต้องกลัวเสียเสียได้เสียดีเสียไปเลยเดี๋ยวเริ่มมาใหม่นะ วิธีสังเกตเนี่ยสังเกตที่กิเลส ถ้าเป็นพระโสดาแล้วนะ มันจะไม่มีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนหรอก อย่างพูดคำว่าผมพูดคำว่าดิฉันพูดคำว่าอาตมาเนี่ยเป็นแค่โวหารจะไม่มีน้ำหนักแห่งความเป็นตัวเป็นตนเกิดขึ้นในใจเลยนะ อย่างถ้าเรามีน้ำหนักแห่งความเป็นตัวตนเกิดขึ้นนั้น ถ้ามีหูมีตาแล้วก็ดูไม่ยากหรอก มันทึบ มันมืดมันบอดอยู่ น่าสังเกตแต่การจะสังเกตกิเลสนะมีเคล็ดลับ บางคนก็บอกว่าดิฉันสังเกตมาสามเดือนแล้ว นี่ทำหน้าอย่างนี้ด้วย ดิฉันสังเกตมาสามเดือนแล้ว ดิฉันยังไม่เห็นกิเลสเลย ดิฉันบรรลุพระอรหันต์แล้ว นี่อย่างนี้นะโอ้ยเราเห็นแล้วโอ้ย เห็นแล้วนะขนลุกเลยเนี่ยนึกถึงภาพเก่าๆที่เคยเห็นมาเนี่ย น่ากลัวมากเลยโอ้ น่ากลัว เวลาที่เราจะสังเกตกิเลสเนี่ยให้สังเกตตอนที่ใจของเราเป็นปกติ ตอนที่ไม่ได้คิดเรื่องภาวนานะตอนเผลอๆนะแต่ถ้าตั้งหลักภาวนาแล้ว ไหนดูซิมีกิเลสไหม ดูยังไงก็ไม่มีกิเลส เพราะอะไรเพราะขณะที่จงใจไปดูนะ กิเลสมันหลบหมดเลยมันไม่ให้ดูหรอก น่าจะดูกิเลสได้ต้องเล่นทีเผลอนะ อยากดูว่ามีราคะเปล่าภาวนาแล้วนึกว่าได้อนาคา ได้อนาคา มีเรื่องตลกนะ มีบางคนหลวงพ่อถามเอาใครอยากได้นิพพานบ้าง หูยกมือเต็มห้องประชุมเลยทุกคนอยากได้นิพพานบางคนอยากจะยกสองมือนะแสดงว่าอยากมาก ถ้าหมดความรู้สึกทางเพศเลยเนี่ยเอาไหม ใครเอาบ้างไม่ยกสักคนเลย อะไรวะ <laughs> มันหลอกเราแค่นี้ก็หลอกเราละนะอยากนิพพานนะแต่ว่าไม่มีเซ็กเนี่ยก็ไม่เอาแล้ว แค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้วนะ เนี่ยดูที่กิเลส ดูที่กิเลสนะถ้าเป็นโสดาโสดาสกทาคาเนี่ยแยกยากนะมันไม่มีกิเลสเด่นๆที่ต่างกัน มันล้างทิฏฐิที่ผิดล้างความเห็นที่ผิดความเห็นว่ามีตัวมีตนความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะการที่ปฏิบัติธรรมแบบโง่งมงายนะไม่มีเหตุมีผล เนี่ยจะเป็นแบบนั้น ตัวที่สังเกตง่ายหน่อยคือความรู้สึก รู้สึกว่ายังมีเราไหม แต่ตอนที่จะเห็นว่ามีเราหรือไม่มีเราเนี่ยอย่าจงใจดูต้องเผลอๆก่อนนะ บางคนบอกว่าเนี่ยดูอยู่ทั้งวันไม่มีเราเลย บอกให้ดูทีเผลอสิ เผลอไปทะเลาะกับเขานะกลับมาบอกมีเราไหมไม่มีตอนนั้นมีแต่กู <laughs> เออให้มันได้อย่างนั้นสิ <laughs> ไม่มีเราเลยมีแต่กูอย่างนี้ <laughs> นะก็อย่างเนี้ยโสดายังไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นโสดานะมันจะไม่มีความรู้สึกเป็นเรานะ แต่ความยึดถือในรูปนามเนี้ยมี ยึดถืออย่างสมบูรณ์เลยยึดถืออย่างเต็มเหนียวเลย กายนี้ไม่ใช่เราเป็นของที่ยืมโลกมาใช้แต่หวง ไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันตายรักมัน ยังรักในกายนะ จิตใจนี้ก็รักมันนะมันเป็นธาตุรู้เป็นธรรมชาติของโลก นะเป็นของสมบัติของโลกเราก็อยากให้มันสุขอยากให้มันสงบอยากให้มันดีตลอดเวลาเนี่ยใจของเรายังยึดถือมันอยู่ เห็นแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่เราใจนี้ไม่ใช่เราแต่มันยังยึดถืออยู่ อันนี้เป็นปกตินะระหว่างความเห็นผิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยอันนี้พระโสดาละไปแต่ความยึดถือเนี่ยต้องพระอรหันต์ถึงจะละได้หมด นั้นคนละชั้นคนละภูมิเพราะงั้นอย่างพระโสดาเนี่ยก็ยังยึดกายยึดจิตอยู่นะ ถ้าพระอนาคาเนี่ยไม่ยึดกายแล้ว นะถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยไม่ยึดจิตนะ เนี่ยมันจะเป็นขั้นๆไปใช้วิธีสังเกตเอา จิตพระอรหันต์เนี่ยจะไม่มีการไปไม่มีการมา จะไม่วิ่งจูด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 ไปนะ แล้วก็ไม่มีขอบเขต ไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งนะพวกเรารู้สึกไหมจิตของเรามีขอบเขต ใครดูออกบ้าง จิตของเราเป็นดวง ดวงเล็กบ้างดวงใหญ่บ้างหัดภาวนาใหม่ๆก็ดวงเล็กๆนะ พอภาวนาก็ดวงชักใหญ่ถ้าจะเท่มากแล้ว <laughs> ยังมีจุดมีดวงยังไม่จบหรอก ยังไม่จบหรอก ยังมีที่ตั้งมีการไปมีการมานี่ครูบาอาจารย์สอนมานะ หลวงปู่ดูลก็สอนหลวงพ่อมาหลวงตามหาบัวก็สอนมาสอนอย่างนี้ จำมาบอกให้เราฟัง แล้วเราสังเกตที่กิเลส นะ วันนี้สอนเรื่องยากไปไหมมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะ ในฐานะที่พวกเราเรียนมานานแล้ว ต่อไปนี้หลวงพ่อจะถาม ที่หลวงพ่อเทศมาเนี่ยใครงงยกมือขึ้น ยกมือซิใครงงไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องเกรงใจ เอางี้ถามใหม่ ที่หลวงพ่อเทศมาเนี่ยใครรู้เรื่องบ้างยกมือซิ พวกทางสายกลางเยอะเหลือเกิน <laughs> รู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ฮะ <laughs> พวกเหลวไหลสิ ไม่รู้จักตัวเองนะ